สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
ศูนย์ข้าวชุมชนเฮาก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ได้คุณภาพดีนะ แต่ทำไมบ่มีคนซื้อเลยน้อ เพราะอะหยังน้อ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมข้าวเองอ่ะขายดีจัง บอกเคล็ดลับข้าหน่อยสิ
ข้าบอกเอ็งให้ก็ได้ ที่ศูนย์ข้าวชุมชนของข้าขายข้าวดี ก็เพราะข้าผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตามคำแนะนำของกรมการข้าว และไปขอใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า และออกเลขประจำพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร เพื่อเป็นการการันตีว่าข้าวมีคุณภาพได้มาตรฐาน ถ้าขายดีมันก็ไม่แปลก
อ๋อ โอเค
กลับมาในช่วงนี้นะคะมากันที่ด้านกรมส่งเสริมการเกษตรกันบ้างดีกว่าค่ะเขามีการดำเนินโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะคะก็มุ่งเน้นการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่เพื่อลดต้นทุนค่ะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะคะที่สำคัญพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรนะให้สู่การเป็น smart farmer ด้วยนะคะติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นจากไร่มันสำปะหลังเกษตรกรในพื้นที่ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ประสบปัญหาในเรื่องของการตลาด และราคาผลผลิตตกต่ำ จึงทำให้ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเกษตรกรไร่มันสำปะหลัง กลายมาเป็นสวนขนุนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ขนุน ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ได้มีการรวมกลุ่มกันจำนวน เจ็ดสิบสี่ ราย พื้นที่ปลูกรวม เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ไร่ สมาชิกในกลุ่มผ่านมาตรฐาน จี เอ พี ทุกราย ผลผลิตที่ได้ มีตลาดทั้งในและต่างประเทศ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถ้าเป็นขนุนหนองเหียง เปลือกจะเขียวมรกต เปลือกบาง เนื้อแน่น หนา กรอบ เนื้อขนุนจะเป็นสีเหลืองทอง และที่สำคัญไม่หวานมากนัก จึงเป็นที่ต้องการของตลาด
เอิญเราอะไปศึกษาดูว่าเออมีพันธุ์หนึ่งคือเป็นพันธุ์ใหม่คือพันธุ์ทองประเสริฐนี้นะครับคือให้ผลผลิตที่ดีกว่านะครับตลาดที่ตลาดที่ต้องการ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออย่างอย่างขนุนอ่อนนะครับขนุนอ่อนนี่ทางทางตลาดเราก็มีที่ไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่ของหนองเหียงนี่ถ้าปลูกแล้วขนุนอ่อนมันก็มีสีเขียวนะครับตลาดต้องการอย่างน้อยก็ไปตลาดนั้นเราก็คือเชียงใหม่เชียงรายหรือภาคเหนือของเรานะครับภาคอีสานบางส่วนเราก็ได้อุตสาหกรรมเอาไปแปรรูปนะครับเอาไปรูปกระป๋องเพื่อส่งนำออกต่างประเทศนะครับก็เป็นตรงสายพันธุ์ที่เราเราต้องการพอดีนะครับแล้วเรื่องผลแก่นั้นนะครับผลแก่ก็ ที่เราตอนนี้เรามีตลาดแล้วก็คือตลาดจีนและเวียดนาม
และในปีนี้จะมีการพัฒนาผลผลิตและผลิตภัณฑ์การแปรรูป รวมไปถึงบรรจุภัณฑ์ให้เป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอ กรมส่งเสริมการเกษตรเป็นพี่เลี้ยง คอยให้คำปรึกษาส่งเสริมและสนับสนุนอยู่เสมอ
เนื่องจากว่าในกลุ่มของเราเนี่ยค่ะมีการทำผลิตขนุนส่งออกนะคะ เอ่อเราส่งออกไปจีนค่ะ ทีนี้เมื่อโควิดเข้ามาเราก็ส่งผลผลิตไปไม่ได้นะคะในในส่วนนี้เนี่ยเราก็หันมาปรับปรุงนะคะมาพัฒนาโดยการที่ใช้ผลผลิตแทนที่จะส่งไปต่างประเทศไม่ได้เนี่ยเราก็เอาผลผลิตตรงนี้เข้ามาในการแปรรูปนะคะแปรรูปแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาพัฒนา ในเรื่องของการ packing นะคะในเรื่องของการจำหน่ายออนไลน์
ท่านผู้ชมที่ผ่านไปทางตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี อย่าลืมแวะเข้าไปชมไปชิมขนุน ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ขนุน ตำบลหนองเหียงกันเยอะๆนะคะ ซื้อสินค้าเกษตรไทย เกษตรกรอยู่ได้ ประเทศไทยอยู่รอด
วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ขนุนตำบลหนองเหียงอำเภอพนัสนิคม เฮ้
สำหรับช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของมาตรฐานความปลอดภัยนะคะสำหรับฟาร์มสัตว์น้ำเพื่อการบริโภคกันบ้าง เขามีขั้นตอนมีมาตรฐานอะไรอย่างไรบ้างช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ